ไอติมครับ <laughs> ครับ เราก็ออกจากหนองคายแล้วเราก็ มาต่อด้วยที่ คำชะโนดนะครับ เราจะไปสักการะที่ ปู่คำชะโนดกันก่อน จะกลับบ้านนะครับไปไปดูบรรยากาศของคำชะโนดกันว่าคนเยอะ มากแค่ไหนครับป้า
อยากเรียนจะมาปีมันเกิดข้างในนะครับ เราเราเรา
ทานข้าวก่อนได้นะคะ
อยู่นครศรีธรรมราชครับไปสั่งจากนี่
บุญของคนเราไม่เท่ากันนะบางคนมาก็ต้องเป็นบุญบุญพลาเรานำพาเราให้สำเร็จบุญผลานำพาเราให้รู้จักนะธุรกิจเรา
วันนี้ละลายนี้เลยเพราะว่าหนึ่งจะบูชาง่ายเวลาใส่มันจะลื่นคอนิดนึง
ที่ความสุข
ใช่เพราะบางทีเด็กเวลาใส่มันเหงื่อมันออกเยอะเนาะ
เนาะบุญเราก็ต้องถูกเนาะ
ป้ายที่ปักไว้ครับ
ก่อนจะเข้าไปที่
จุดลงทะเบียน
คำชะโนดนะต้องรับ
ด้านหลังเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วมานั่งพักคอยก่อนนะครับท่านใดที่จะไปทำธุระส่วนตัว
บัตรคิวก่อนนะครับ ต้องรับบัตรคิวก่อน
เข้าห้องน้ำห้องอะไรก็บนอาคาร เดินทะลุไปเลยนะฮะจะมีห้องน้ำอยู่ นะครับ สมมตินะครับมีมาตั้งแต่น่าจะพร้อมกับโลกนะ นะ
ครับ ก็ต้องไปตามบัตรคิวนะครับ
เรียนเชิญทุกท่านนะครับนะครับ อย่าเพิ่งไปนะครับ
พอมาถึงอีกจุดหนึ่งเราต้องถอดรองเท้านะครับ
จุดที่เราได้ไหว้ปู่แม่ย่าของเราเราบอกกล่าว ชื่อบ้านเลขที่นะฮะที่อยู่กันก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าสู่จุดที่สองที่สาม นะครับเรียนเชิญครับทุกท่านนะฮะเดินทางด้านนี้ก่อนนะครับตามธงสีเขียวเข้ามานะครับท่านใดที่ยังไม่มีชุดก็กลับไหว้นะครับ
ต้องเก็บรองเท้าวันนี้
สักการะบูชา ตามธงสีเขียวครับคุณแม่นะฮะดอกไม้มาลัยคนละชุดก็ยังดีนะครับ เรามีบัตรคิวแล้วนะครับไม่ต้องรีบครับได้เข้าทุกคนนะครับได้เข้าทุกคนนะฮะ นะครับ
ไปครับ
เวลาตั้ง
ถึงทางเข้านะครับ
สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนู่นแหละครับคุณแม่นะครับไม่ต้องรีบดอกไม้มาลัยเป็นสิ่งสำคัญ
ไม่ให้ใส่รองเท้านะครับ
นะครับเราไปที่ไหนนะครับกราบไหว้
มูลค้างคาว เนาะ โอเคเดี๋ยวไปดูข้างใน
ทีนี้นะพี่น้องค่อยเดินไปตามสะพานนะครับสะพานก็จะโค้งไปเรื่อยๆบ้านปู่แม่ย่าพี่น้องได้ชมนะครับเพราะว่าสะพานเราเปิดใหม่แล้วนะครับช่วงปีใหม่นี่แหละนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับมีความประสงค์ที่อยากจะระบายสีกับบ้านให้บอกผมได้
หลายมัน หลายค่ะ ตอนนอนก็เราจะไม่รู้ใช่ไหมคุณ ก็น้ำมันขึ้นมาด้วยมันใหญ่
ต่อไปเราจะไปชมท้องพระโรงปู่ย่านะคะ ทางนี้ค่ะ ถึงแล้วนะคะ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ ของท้องพระโรงของปู่ศรีสุโธนะคะ แล้วก็ย่าปทุมมานะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ทางการเนี่ยเขายังไม่ให้ตักน้ำศักดิ์สิทธิ์กลับบ้านนะคะ เพราะว่า เอ่อเขากำลังควบคุมโรคติดต่ออยู่นะคะ โควิดนั่นเองนะคะ ค่ะนี่ค่ะ กบเยอะมาก อันนี้ก็น่าจะเป็นประติมากรรมที่เกิดจากความเชื่อนะคะ เขาไม่ให้โยนลงบ่อนะคะ เงินสิ่งของต่างๆนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้สกปรกนะคะ เหรียญอะไรต่างๆเนี่ย เขาไม่ให้โยนลงในบ่อนะคะ แล้วตอนนี้ก็เขาก็ปิดน้ำนะคะ ไม่ให้น้ำจากในบ่อเนี่ยขึ้นมาข้างบนนะคะ แต่ว่าคนเรานะคะ ก็มีความศรัทธา ก็เอาเงินมาตั้งไว้นะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่ให้โยนลงแล้วก็ตั้งไว้ข้างบนบ่อก็ได้นะคะ ไปดูค่ะ บ่อสมาธิตั้งปัจจัย ตั้งได้ไหมคะ
ได้ครับ ยัน จังได้ครับ
ยินดีไปปล่อยนะคะปล่อยสัตว์นะคะเพื่อ
ลาภโชคลาภเงินทองนะคะ รวมครอบครัวมาด้วยกันปล่อยด้วยกันได้ค่ะ
ทำบุญนะคะ ทำให้เสริมสิริมงคลโชคลาภในชีวิตนะคะขอให้
ปล่อยกบนี่ก็ตัดวิบากกรรมให้เจ้ากรรมนายเวรสัตว์กรรมเก่าชุดนี้ร้อยเก้าเก้าจ้ะ
ชีวิตเจริญรุ่งเรืองนะคะไปค่ะ เราไปปล่อยปลาเรามาดูกันนะคะว่าเราได้อะไรบ้าง
ปล่อยปลานิลทรัพย์สินเงินทองเราจะได้เพิ่มพูนขึ้นนะคะจ้า
ชุดอันนี้เป็นกบนะคะอันนี้ก็เป็นปลา
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เป็นชุดรวมเลยนะคะชุดรวม
ถ้าเป็นปลาไหลอย่างเดียวนะคะการเงินการงานราบรื่น
เท่าไหร่นะ
จ้ะอันนั้นร้อยเก้าเก้า
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
ไป
ชุด ปล่อยปล่อยสัตว์นะคะ ทำบุญรับโชคค่ะ ไปค่ะ
ก่อนเงินล้านเงินแสนเข้ากระเป๋าในร้านพันล้านเด้อสาธุอันเด้อเครื่องหมายกับลูก
ฝั่งไหนปล่อยกบ อ๋อ ต้องย่างลงไปพุ่นเหรอ
ไปเลย
อันนี้เขาต้องอธิษฐานก่อนปะ อธิษฐานในร่มไหม ไม่ต้องลงไปแดดเอาเหรอ
นี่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 
อีหยังอะ เออ ตอนนั้นม้าก็เห็น ตอนนี้ม้าบ่เห็นมัน
คลิปนี้ก็ขอลากันไปด้วยภาพบรรยากาศทำบุญนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ เทเลย
ไปค่ะ ปล่อยปลาเสร็จแล้วนะคะทำบุญเสร็จแล้วเราก็จะไปเอารูปกัน เราไปดูรูปกันนะคะ ว่ารูปจะสวยขนาดไหนนะคะสอง